สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับผมเป็นเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราววงการลูกหนังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้นะครับก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันนะเอาวันนี้เป็นเรื่องราวของวันก่อนนะจ๊ะที่ฐานอากาศรักเชลซีเนี่ยนะเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์เฮ้ทูปเตมีบิดเฮ้สแตมฟอร์ดบริดจ์ถูกแล้วเนี่ยถล่มทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันไปยับเยินครึ่งโหลหกต่อศูนย์เนี่ยนะโดยมีฮีโร่ของทีมอย่างโคเดอะหนาวเหน็บพาลเมอร์เนี่ยกดคนเดียวสี่ประตูแล้วก็เป็น perfect hat trick ด้วยก็คือเท้าซ้ายเท้าขวาลูกโหม่งเนี่ยนะแล้วก็เป็น perfect German hat trick ก็คือยิงในครึ่งเวลาเดียวกันแล้วไม่มีใครมาคั่นด้วยนั่นเองก็ถือว่ายอดเยี่ยมสำหรับฟอร์มของเดอะหนาวเหน็บนะแต่มันมีประเด็นตรงหนึ่งก็คือจุดโทษที่เชลซีได้แล้วมีโนนี่มาดูเอเก้กับนิโคลัสแจ็กสันแย่งกันยิงซะอย่างนั้นสุดท้ายคนเพื่อนร่วมทีมมาคลี่คลายเอาบอลไปให้โคพาเมอร์โคพาเมอร์ก็ยิงเข้าไปเป็นประตูที่สี่ของตัวเองเลยนะเล่นเอามาริซิโอ โปเช็ตติโนกุนซือร่างอวบไม่พอใจบอกเป็นเรื่องที่น่าอับอายมากโดยพอได้สัมภาษณ์หลังจบเกมถึงกรณีการแย่งยิงจุดโทษไว้แบบนี้เขาบอกว่าต้องโทษแฟนบอลด้วยนะนี่คือเหตุการณ์ที่น่าอับอายมากผมเนี่ยบอกลูกทีมไปแล้วว่าขอให้นี่เป็นครั้งสุดท้ายที่เหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นนะหากต้องการเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมเนี่ยเราจะแสดงพฤติกรรมอะไรในสนามแบบนี้ไม่ได้ครั้งต่อไปที่เราได้ลูกโทษเนี่ยเราต้องเรียนรู้และมีความเป็นมืออาชีพมากกว่านี้และเปลี่ยนวิธีคิดเพื่อไปโฟกัสที่ผลงานของทีมผมย้ำตรงนี้อีกรอบนะโคพาเมอร์คือคนที่จะยิงจุดโทษของเชลซีทั้งทุกคนในทีมเนี่ยรู้เรื่องนี้อยู่แล้วและนี่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนเลยเรื่องของการเรียนรู้ต่อไปสำหรับทีมที่อายุยังน้อยแบบเรานั่นเองย้ำอีกรอบหนึ่งโคพาเมอร์คือคนยิงจุดโทษของเชลซีอ้าวตามนี้ clear cut กันไปเป็นเรื่องที่น่าอายเหมือนกันนะเพราะว่า โอเคละไอ้จังหวะการแย่งยิงจุดโทษเนี่ยเรามีให้เห็นกันมาตลอดตั้งแต่เราดูบอลมาเนาะแต่ช็อตแบบนี้เนี่ยโนนี่แย่งกับแจ็คสันไม่พอไอโคพาเมอร์หลบไปทั้งที่เป็นคนยิงนะคอนเนอร์กาลเกอร์ต้องมาเคลียร์สุดท้ายบอลให้โคพาเมอร์ไอโนนี่กับไอแจ็คสันก็จะเข้ามาแย่งอีกรอบหนึ่งซึ่งอันนี้มันก็เกินเหตุไปนิดนึงอ้าวแฟนๆคิดเห็นยังไงกับประเด็นนี้ก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้กันแล้วกันนะจ๊ะและอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกช่องทางของเรา Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันพรุ่งนี้มาอัพข่าวกันใหม่วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ